สวัสดีครับผม มื้อนี้ลุงเขียวว่าท่านไปไสกะ เลาะทงเลาะทาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมา หา เลาะเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่มื้อนี้ลุงเขียวก็มาพ้อ มาเบิ่งวิถีชีวิตของ ชาวนาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสมัย เอาซุมื้อเทคโนโลยีกับอ่าสมัยอ่า ควายมันสิแตกต่างกันแบบใดก็ไปเบิ่งนำกันครับผมก็ ว่านแล้วล่ะเขาเจ้าก็ไถไว้แต่มื้อวานแล้วผู้ว่านก็มาว่านพี่น้องผู้ว่านก็รับจ้างว่านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ก็ผู้ นั่นรถไถก็มาปั่นแล้วล่ะเออลุงเขียวก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ ไปเบิ่งครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดการเฮ็ดนาสมัยนี้กับสมัยก่อนมันแตกต่างกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามกับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องไป
ไปบาทพอโลก
นี่ครับผม หลังจากนั้นลุงเขียวก็เลาะมาทางนี้พี่น้องเอ้ยมาพ้อ คุณลุงเพิ่นกำลังว่านเขา โอ้อันนี้ฝนตกห้ามเฮานั่นว่านไว้ติรถไถไปใส่ละลุงนี่
รถไถ ที่ออกมาน้ำก้นครับ
โอ
มันปั้นปั้น้ให้เขาเจ้าอยู่
โอ้อันนี้เขาเป็นเขา
นี่ว่าผมมาพูดเนี่ยเดียว
อันนี้เขาเป็นเขาเหนียวเขาเจ้าครับนี่
ข้าวเหนียวครับข้าวแพ็ค
เขาแพ็คโอ้เขาซื้อเนาะ
งานหกร้อยกว่าบาทครับสอบแพงแม่นยี่ห้าโล
สอบหนึ่งบ่ครับ โอ้มันคือแพงแท้
ยี่ห้าโลนึง
อืม สมัยซุมือนี่แตกต่างกันบ่ลุงกับสมัยแตะกอนที่เฮาเอางัวเอาควายนี่
นี่ ต่างต่างหลายต่างแต่ว่าถ้าสิ ว่าคนเฮ็ดตะกี้มันเฮ็ดแบบ เฮ็ดหน้าเป็นเดือนเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮ็ด สบายสบายบ่นั่นคือสมือสมือมันมานำเทคโนโลยียุคใหม่เนาะ
โอ้แม่นครับแม่นแม่นแต่
มันไปหน้าบ่ถอยบัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้คนขี้คร้านในบัด
เออ ครับผม
แต่สิมาตกกาดำเอาคือเก่าก็บ่ได้กิน
หน้าสิบไร่เศร้าไร่นี่เป็นเป็นเดือนสองเดือนเนาะ
แม่นตะกี้เฮานี่ ครับ แจ้งอยู่ทงมืดก็อยู่ทง
เออ
บัดนี้ซุมื้อนี่ ถ้ามันยังแล้วแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วก็ไปนั่งโซกันซื่อๆอยู่นำบ้าน
หน้าสิบไร่ยี่สิบไร่ในมือเดียวแล้ววะซุมื้อนี่
แม่น แล้วครับแล้วแล้ว ว่ารถปั่นปั่นไว้เขาโพนไปเลยคือว่าเขามาปั่นที่ไว้นี่เขาก็โพนโพนโพน
อืม บัดนี้เขาเจ้าสิมากบให้เฮาอีกติ
บัดนี้เขาก็มาปั่นกบเทื่อนึงก็แล้วจังซี่นะ
อืมอืมอืม
มันมันสิว่านง่ายก็เขาว่านน้ำว่านตมมันยางง่าย
แล้วเปรียบเทียบแต่ตอนเฮาเอาควายเฮ็ดนี่ส่ำนี้เฮาสิไถหุดแม่นบ่
ครับไถหุดอยู่พูนเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแปดเดือนฝุ่นยังดำกำลังสิเริ่มเดือนแปดเดือนเก้า
เออ ลางเที่ยเข้าพรรษายังดำนาทันแล้วอยู่
แม่นบุญข้าวสากยังดำหน้าเสยอยู่
ครับครับ
อืมตะกี้
แล้วสมัยซุมื้อปั้นกุแท้ก็บ่มีเนาะลุงเนาะ
แม่นบ่มีบ่มีครับมีแต่รถตำเอารถสบาย
อืม
มันสำบายมันเลยนะคนขี้คร้าน
ครับ
คนมาเฮ็ดเวียกหนักแน่ก็เศร้าก็เป็นโรคเป็นภัยหลายซุมื้อ
อ๋อ
บ่บ่แข็งแรงคือคนตะกี้ดิ
อันนี้หน้าให้นี่จักไรลุงกาทั้งหมดนี่
ผมว่ามันสองไร่หรือสามไร่สองไร่
แล้วหมดจักถุงเขานี่เขาปลูกนี่
นี่เขาเขาใส่สี่สี่สอบว่าผมว่ามันหลายอยู่
โอ้ขันสมัยตะกี้ ขันเฮาสมัยเฮาดำเอานี่
หมด นั่งแล้วมานานแล้ว
ห้วยสี่สอบนี่หน้าสิบไร่พอดีขันเฮาแต่สมัยเฮาดำเอาเนาะ
จะปลูกสี่สอบ แม่น ครับแต่มันลงน้ำมันก็สิไข่ขึ้นนี่
โอ
นี่มันบ้านเขาแหง้
แต่สมัยเฮาดำเอามัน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 บ่หมดหลายปานนี้เนาะเขาปลูกเนาะ
แม่นแม่น
เอาขันหน้าสองไร่หมด หมด หมดสี่ถุงถ้าหน้าสิบไร่สิบ่ปากหลายถุงติลุงกันเฮาซื้อนี่
ก็หลายมันมันขึ้นอยู่นั่นถ้า อะไรใส่ใส่อะไรละสอบก็รู้ก็ก็เกินไปแล้วผมว่ามันเป็นมานี่มันขึ้นมามันก็แน่นกันซื่อ
โอ้ นี่แหละครับชีวิตชาวนาของเฮาเนาะมันเป็นจังซี่เนาะลุงเนาะสมัยนี้มันกับสมัยก่อนมันแตกต่างกันนี่เนาะลุงเนาะ
คนเฮ็ดบ่คือว่าพวกเฮ็ดนี่ก็พวกของหน้ามันก็บ่รู้ซ้ำผู้คน ไปกินปุ๋ยไปยิ้มแล้วมันก็เขาบ่งามมันก็ห้องน้อยคือเก่า
โอ้
ลักษณะมันถ้ามันผู้จังจังผมได้ผมสิใช้แค่สองสอบนี่ข้าวเหนียวนี่
ให้ให้นี่เป็นบ่
แม่นแม่นครับข้าวเหนียวบ่มักที่ดอกข้าวเหนียว
เบิ่งเนี่ยพี่น้องพี่น้องเบิ่งกันจ้าๆเด้อพี่น้องว่ามันว่าสิที่บ่
นี่มันที่เลยนะครับมาปั้นคนละผมว่าที่แต่ว่าถ้ามันผมผมเฮ็ดนี่คือผมใช้สองสอบ
หน้าก็ว่าไรละสอบเป็นบ่ลุง
ครับ
มันก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโลมาสอบหนึ่งกันบ่
แม่นนี่หาโลปกติตามมันนี่เขาไม่ใส่หลายปานนี้ที่ตามเกษตรในถุงเขาเขียนไว้อยู่นี่
อืม เบิ่งในพี่น้อง
แม่น
เอ่อคุณลุงเพิ่นเป็นผู้วานเพิ่นก็ว่าที่อยู่ดอก
อันนี้คือที่ ที่ครับพอเจ้าของหน้าเขาเจ้าบ่อยากสาม
อืมๆๆอ๋อบ่อยากสาม
แม่น
โอ้อันนี้เฮาก็รับจ้างว่านบ่ลุง
รับจ้างบ้านนะ
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอาติดเชียงบาดนี้ถ้าเบิ่งคุณลุงเพิ่นสิติดเชียงครับเพิ่นเป็นจังได
ครับ แม่นครับมันมันมันเลยอันนั้นมันเลย
นี่พี่น้อง
มันที่ดอก ตามตามนั้นมันของผมผมบ่ใช้หลายปานนี้
ครับผม เขาจะว่ายว่านถอยเขาก็ต้องว่านเพราะเป็นผู้นั้นเนาะ
แม่นผู้รับจ้าง
ว่ายมันติดง่ายปานนี้ติดเชียงอยู่นี่
ยังแบบ คิดคิดสำบายนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นเชียงรับจ้างไหม คิดขัดว่าได้ยังสินะ
<laughs> โอ้ครับครับอันนี้ไปแล้วครับผมนี่
ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเชียงรับจ้างไปแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เอาเอาไปแล้วพี่น้อง ก็ติดตามเบิ่งกันครับผม ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับผม หลังจากนั้น ลุงเขียวเบิ่งตอนว่านบัดนี้ก็มาเบิ่งตอนเพิ่นสิมาหมอบมา ปั้นให้ครับผมนี่ นี่ตอนนี้เขากำลังใส่รถไถปั้นพี่น้อง ผู้ว่านกับว่านไปแล้วปั้นกับปั้นไปพี่น้องเอ้ยมาหอดกับว่านก่อน อันนี้ก็ไปว่าเพิ่นว่าปั้นไว้แต่ยามมื้อคืนพี่น้อง ปั้นไว้แตะว่านพุ่นละ พอปั้นไว้แล้วบัดนี้ก็ว่าฝนสิตกเลยเซาไว้เลยว่านยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามาปั้นใหม่พี่น้อง นี่พี่น้องเขากำลังว่านกำลังปั้นกันอยู่พี่น้องนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดแบบ วิถีชาวบ้านของเฮานี่ล่ะวิธีเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สมัยนี้กับสมัยก่อนมันแตกต่างกันพี่น้อง ห้วยสมัยซุมื้อหาผู้สิปั่นกุแท้บ่มีดีเนาะอั่น
ครับผม
คุณลุงเนาะ
ครับผม
เห็นบ่
ครับบ่มีครับ
ได้กี่ได้กี่ได้ปั่นบ่กุแท้ได้ปั่นบ่
เมื่อกี้ได้ปั้นแล้วซุมื้อบ่ได้ปั้นแล้วครับซุมื้อนี่
แต่สมัยดำเอาเนาะ
ครับ
<laughs>
สบายแล้วครับซุมื้อ
เออ ซุมื้อนี่หน้าสิบไร่เศร้าไร่นี่เอาบ่โดนเนาะ
ครับบ่โดนครับอันนี้บ่โดนเลยมือเดียวแล้วเลย
เอ อ เออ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 
มือเดียวแล้วเลย
อันนี้ผู้เพิ่นว่านผู้ว่าข้าวเหนียวว่าติ
ครับข้าวเหนียวครับอันนี้
เออ นี่ครับผมก็เบิ่งนำกันกับผมก็ติดตามไปนำกันนี่ก็ว่านก็ อันนี้ก็สิแม่น ถังสุดท้ายละมั้งว่านเขานี่เนาะผู้ว่านนี่ก็ได้
มาสมุเช้านี่
นะครับ อืมพอเฮาปั่นไว้เนาะปั่นไว้ก็ เฮ็ดไปนำปั่นไปนำเนาะ
เป็นไงเดี๋ยวไรไปเลย
เดี๋ยวพอดีแล้วเนาะ
พอบ่พอดีบ่
พอดี
เอาผู้ผู้ผู้เฮ็ดเฮ็ดให้พอดีแม่นบ่
ตอบเดียวกับตัวดิ
กาว่ามันพอดีครับ
ครับผมอันนี้บ่บ่บ่ออกเลยแม่นบ่ให้มีผู้เทเทให้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
นี่ครับผม โอ้ยเฮ็ดหน้าซุมื้อนี่สำบายครับพี่น้อง เบิ่งนะ แตกต่างกันแตกต่างกันพี่น้องเอ้ย
มาดำเอาไม่ได้กินหรอก ไป
ว่าคันดำเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่ถ้าไถหุดเอาคุ้ยไถก็ทันได้ไถดิเนาะ
เราเลยคน
ห้วยซุมื้อมันคือคนเขาเจ้าคือว่าฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่เฮ็ดหน้านี่
มันอยู่คนมันมาสู่แดดคือเขาหรอก
ตัวนี้
<laughs>
เราผมเอาไว้
เอาให้เปรียบเทียบแน่ สมัยซุมื้อนี่ลูกหลานเฮาเกิดมาในรุ่นสู่จักบ่ว่าดำหน้านี่เป็นจังไดเนี่ยเอา
บ่คือหรอกครับนี่นะมันได้ขายกินผมว่า
แม่นบ่
บ่คือแล้วทุกมือบ่คือแล้ว
บ่คือมันมาว่าเบิ่งน้ำเลย
เออ เออมันบ่รู้จักนี่เนาะว่าดำหน้าพ่อแม่พาเฮ็ดนี่เนาะ
จัก เนี่ยครับบ่จักแล้วเนี่ยพี่น้า
เออ
นี่เลย
มันบอกออกมาหน้ามันออกมามันสินั่งเบิ่งเฮาดิเนาะ <laughs>
มันสมัยนะครับนี่
เออ
บ้านเราอย่างเดียวเลย
มันก็เตรียมตัวนั่นอย่างเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ยเข้ามานี่ผู้เฮานี่หาได้แม่นบ่หานี่พอ เออค่าน้ำมันซ้ำนั้นตัวนี้ค่านั้นค่านี้ดีเนาะสิขอดีเนาะแม่นบ่
แม่นครับ มีจ้างเพิ่นครับเพิ่นเอาไร่ละร้อย
อ๋อ
ชาวบ้านเพิ่น
ว่านบ่
ครับ
อืม
ไร่ละร้อย
แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วตะกี้เห็นกันนี่สิว่า เออตกกาไปหยังไปแม่นบ่
แม่นครับ
สมัยก่อนเนาะ สมัยซุมื้อสิว่างใดว่านแล้วเหรอติเพราะว่าติ
แล้วครับ
<laughs>
เป็นหน้ามือเดียวตัวนี้เป็นหน้ามือเดียว
แม่น
สบาย
ให้คิดว่าว่างว่างยี่สิบไร่มื้อเดียวก็สิแล้วแม่นบ่
ครับเดี๋ยวกันแล้วครับ
พอเฮา เงินรถไถเขาเจ้าก็ไปเป็นเป็นหม่องละคันสองคันแม่นบ่ล่ะผู้ว่าก็เป็นทีมแม่นบ่ล่ะ อืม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  นี่ครับผม ก็ติดตามไปนำกันครับผม นี่ครับผมหลังจากกลับมาทางคุณแล้วแต่ว่าเบิ่งลักษณะการแล้วนี่ เขาบ่ได้มาแม่นบ่นี่
บอกครับบ่ได้มาครับ
อืม
มาก็ได้ครับมาขึ้นหนึ่งสิก็ได้
อันนี้เฮามาเฮาบ่มาแม่นบ่
บ่ได้มาเลยครับ
นี่ครับผม รถไถก็กำลังมากอ่ะติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลูกเขียวได้พี่น้องเด้อ ว่าลูกเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับผม เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับผมลุงเขียวก็สิหาวิธีบ้านๆของคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังได เนี่ยรถไถก็มาแล้วพี่น้องเลยครับผม นี่ครับ ไปนำกันเรื่อยๆ ตาคือคนสิหลับอยู่บ่เศร้าติ
เราไปนอนเราไปนอนเราเห็นงานมันขึ้น
เตี้ย โอ้ยดีครับผม เบิ่งทาง